ตัวหน่อย ชื่อ
หนุ่มป่าหลายครับ
ค่าย
อีเกิลมวยไทยครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
131ครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรกเมื่อกี้
ผ่านครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลเนี่ย31ตอนนี้
6-7 โลได้ครับ
โอ้โหแต่ทำน้ำหนักกี่วัน6-7 โลเนี่ย
2 วันครับ
2 วันเลย ที่ใต้ตอนนี้อากาศเป็นไง
ฝนตกครับ
ฝนตกแต่ก็ทำได้เนาะซ้อมอยู่ที่
อีเกิลมวยไทยครับ
จังหวัดอะไรนะ
ภูเก็ตครับ
คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้าง
มีโตโยต้า
ครับผม
เพชรตันวาแล้วก็เพชรกะลานครับ
ก็ที่ชกวันนี้เนาะเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ก็2-3 อาทิตย์
ครับผมแล้วกับคู่ชกนี่สราวุธเคยเจอกันไหม
ยังครับ
แล้วเคยดูฟอร์มเขามาก่อนไหมเนี่ย
เคยดูที่ต่อยได้ดินเลนครับ
เป็นไง
ดินเลนชนะมา
แล้วดูฟอร์มเขาเป็นไงมีอะไรบ้าง
เขาเป็นมวยเข่าครับ
แล้วเราแก้ไงดีพรุ่งนี้
เราไว้ดูบนเวที
เตรียมไว้แล้ว
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเรา
20ครับ
คนจังหวัดอะไรครับ
พังงา
ไปปล่อยกี่กิโลแล้วนี่
ไป65 66ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยเข่าครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูง100
100ประมาณ75
ครับเราชกทั้งหมดมากี่ไฟล์แล้วในชีวิตเนี่ย
ก็50 กว่าไฟครับ
ฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ก็ฝากชาวพังงาช่วยเชียร์ผมเลยครับเต็มที่แน่นอนครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ ตัวไหนครับ
ผมสราวุธ ส.สุนันท์ครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
ชั่ง 131ครับ
131เมื่อกี้มาสอบเป็นไงครั้งแรก
มาสอบก็พอดีเลยครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
คุมมา3 โลครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่ค่าย ส.สุนันท์ครับ
จังหวัด
สุโขทัยครับ
คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้างที่นี่
มีพวกพี่ๆในค่าย
ครับเก็บตัวมารวมๆกี่วันแล้ว
2 อาทิตย์ครับ
พรุ่งนี้ต้องเจอกับ
หนุ่มป่าหลายครับ
หนุ่มป่าหลายนะ เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ดูแล้วครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็มวยเข่าเหมือนกันครับ
วางเกมวางแผนไงดีเจอเข่าเหมือนกันงี้
ก็ เข่าเหมือนกันเลยครับ
ก็พร้อมแลกเลยเนาะ
ครับ
แล้วล่าสุดชกไว้ที่ไหนน่ะ
ล่าสุดชกไว้ที่นี่นะครับ
เป็นไงวันนั้น
วันนั้นแพ้เพชรทวีศักดิ์ครับ
แพ้เพชรทวีศักดิ์นะยังไงมันฝีมือ
ครับ ก็ฝีมือครับ
ลำบากเนาะแต่พรุ่งนี้หายห่วงเลย
ครับ ครับ
โอเคอายุเท่าไหร่แล้วครับ
20ครับ
คนจังหวัด
สุโขทัยครับ
ไปปล่อยกิโลละ
ไว้ปล่อย60ครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เป็นมวยเข่าครับ
ด้านซ้ายหรือขวาครับ
ขวา
สูง100 เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
175ครับ 40 ครั้งครับ
ฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับพรุ่งนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ